สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft broodwar Remaster กันอีกครั้งหนึ่งนะ โดยในวันนี้นะครับ เราก็อยู่กับคุณเดี๋ยวนะ โอ้ย ขออภัยนะ มือปัดไปโดนไมค์ <laughs> อยู่กับคุณอะไรวะเนี่ย เพรโมโลนะฮะ เป็น Terran สีแดงนะครับ มาพร้อมกับ skin โคฮอล Command Center เลยนะ เป็น Command Center ชุบทองนะเลี่ยมทองประมาณนั้นนะครับอ่ะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณอะไร Last Option นะ อ่านอย่างนี้แล้วกันนะไอตัวบาร์โค้ดไม่ขออนุญาตไม่อ่านนะLast Option นะครับ เล่นเป็น zerg สีน้ำเงินนะที่ฝั่ง ขวาล่างนะ เป็นขวาล่างเจอกับ ขวาบนนะฮะซึ่งอยู่ใน map ที่ผมลืมชื่อมันอีกแล้วนะ ขออภัยด้วยนะครับอ่ะเอาเป็นว่ามันคือ map ที่ เอาไว้เล่นแข่งขันนะฮะ นั่นแหละครับ ซึ่งตอนนี้ เราก็มาอยู่กันในแมตช์ TVZ นะ Terran ปะทะ Zerg นะแล้วก็มาดูกันนะครับว่าเขาจะเล่นยังไงนะ แล้วทำไมฝั่งสีน้ำเงินเขาไม่มี production อะไรเพิ่มเติมเลย ว่าแต่ทำไมมันเป็นช้าๆครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น ทำไม speed มันลดลง Normal โอ้ย เอา faster นี่ถูก ก็ว่าอยู่นะ ที่ฝั่ง อ๋อ ฝั่งสีน้ำเงินกะจะเก็บเงินไว้ลง spawning pool ก่อนนะฮะ ไม่ทราบเช่นกันนะฮะ รู้แต่ว่าตรงนี้ส่ง โดรนมาณจุดนี้แล้วนะครับ เพื่อที่จะไปไหน อย่าบอกนะว่าไป scout หรือว่าจะไปทำ ninja base ครับเนี่ย ยังไงครับ ยังไง โอ้โห อ่ะ ส่วนฝั่งสีแดงนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะกำลังขยายฐานอยู่นะครับ แต่ ไม่ scout ด้วยนะ ตรงนี้น่าจะเป็นเนินขึ้นมาปุ๊บเนินน่าจะอยู่บนนี้พอดีนะ มันจะเป็นเส้นทางแบบขึ้นมาวืบแล้วก็วืบอย่างนี้นะคิดว่านะ แต่นั้นมันก็ทำให้ vision เปิดมาฝั่งนี้ไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่ามันติดเนินบริเวณนี้นะ ผมว่าคนทำแบบนี้ก็ทำสวยดีนะ โดยเฉพาะเนี่ยไอ้ทางตัดผ่านที่เป็นอิฐเป็นหินอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงนี้มันก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเนี่ย <laughs> ช่างมันนะครับ ตอนนี้โอ้ scout อยู่นะ ฝั่งสีแดงเพิ่งจะออก <coughs> ฝั่งสีแดงนะครับเพิ่งจะออกไป scout นะ แต่ก็ไม่เจออะไรเลยนะ เจอแต่ไข่ zerg ที่คนสร้าง map เขาวางไว้นะฮะ ตรงนี้มาก็ไม่เจอนะฮะ คิดว่าน่าจะไม่เจอกันง่ายๆนะฮะ เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไป scout บริเวณ ฝั่งตรงข้ามที่เป็นแนวทะแยงของตัวเองนะสำหรับเกมภาคแรกนี้นะ แต่ถ้าคุณเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเล่น เหมือนว่าเล่น เรียกว่าอะไรนะสุ่มจุดเกิดนะบางทีมันก็จะมาเกิดอย่างนี้นะฮะอยู่ฝั่งเดียวกันนะแค่อยู่บนหรือล่างแค่นั้นนะครับ โอเคแล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็กำลังขึ้น extractor อยู่นะ ใช่ไหมใช่นะ extractor บ่อแก๊สของ zerg นะฮะส่วนตรงนี้มา scout เจอกันไหมเนี่ยน่าจะไม่เจอนะโอ้มีเอาโครงกระดูกหาย ทำ map แปลกๆนะเนี่ยดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มาตรงนี้ก็ยังไม่เจอเช่นกันนะครับ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินส่ง Zergling มาอาจเจอแล้วนะฮะ โดนไหมครับ ไม่โดนฮะ ยังรอดอยู่นะครับ ยังไม่โดน damage แต่ว่าตอนนี้ผลิต Marine ออกมาก่อนนะ ตอนนี้มีแล้ว2คนนะครับ จากฝั่งสีแดงนะฮะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีการสร้าง Command Center ณ จุดนี้ด้วยนะครับ Command Center ก็ <coughs> สร้างตรงนี้น่าจะเอามาลงตรงนี้แหละมั้ง เป็น base 2นะฮะ ส่วนตรงนี้อะไรครับนี่ Barracks นะฮะ เพิ่มเติม Barracks กับ Command Center ในเกมภาคแรกนี่รู้สึกว่าขนาดมันจะเท่ากันนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าดูไม่ผิด แต่ว่าของภาค2นี่คือขนาดแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แต่ว่าตรงนี้ไว้ฮะ SCV กะจะไป scout แต่โดน Zergling ไล่ทุยไล่แทออกมาก่อนนะ โอเคโดนไปทีหนึ่งนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าอย่างไร Hatchery Base 2กำลังมานะฮะ อู้ Hydralisk Den มาแล้วนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินฮะ ตอนนี้มีเพิ่มไม่ใช่มี research เพิ่ม speed ให้ Hydra ด้วยนะ ว่าแต่นี่มันคืออะไรวะเนี่ย หุ่นยนต์ขนาดใหญ่ ที่จมน้ำ โอเค ช่างมัน <laughs> เป็นฉากเฉยๆนะ ส่วนตรงนี้ไงฮะ scout ยังไม่ไปทางไหนเลยนะเนี่ย <laughs> ก็โดนแทะอยู่ ผมว่าแตกแน่นอนนะจังหวะเนี้ยรู้สึกว่าผู้เล่นทั้งสองท่านนี้น่าจะเป็นผู้เล่นแบบชิวๆนะ เป็นผู้เล่นชิวๆหรือไม่ก็อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ก็ได้นะ เพราะว่าดูจากการ สร้างฐานสร้าง unit สร้าง กองทัพแล้วนี่ก็ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่ได้เรียกว่าเป็นโปรเท่าไหร่นะ น่าจะอยู่ในระดับ Good Player นะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงก็ ส่ง SCV กะจะเข้าไป scout นะ แต่ก็ต้องหนีตายจาก Zergling ก่อน แต่ผมคิดว่าไม่น่ารอดนะ Zergling เยอะตั้ง4ตัวนะ เยอะขนาดนี้เนี่ยไม่น่ารอดนะ โอเค โดนไปอีกทีหนึ่งว่าไงฮะ ผมว่าอีกทีเดียวแตกนะเนี่ย มี Hydra ออกมาหรือยัง ยังไม่มีนะ โอเค โดนจิ้มตายนะ เรียบร้อยครับ Sunken Colony นะ ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีแดง อ้าว Command Center มาลงณจุดนี้จริงๆด้วยนะครับ แล้วก็มีบังเกอร์ที่สร้างไว้ณตรงนี้นะครับ ของฝั่งสีแดงนะฮะ ถ้าเป็น skin คลาสสิกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะบังเกอร์แน่ สวยงามนะฮะ สวยงาม <laughs> ส่วนฝั่ง Zerg นี่ว่าไง แต่ว่าภาพแตกมากนะฮะ โอเค กลับไปเป็น remaster ดีกว่านะฮะ ตรงนี้ Comsat Station ตรงนี้ก็ Comsat เช่นกันนะ มันคือOrbital Command ของเกมภาคแรกนั่นแหละฮะ ซึ่ง ภาคแรกนี่มันยังไม่ได้ยัด ให้เป็นอะไรนะ เป็นอัปเกรดของ Command Center นะ แต่ว่ามันเป็น Add-on นะ นั่นแหละครับ สร้างเสร็จปั๊บสแกนดูเลยครับ สแกนอะไรวะ สแกนตรงไหนเนี่ย ไม่ทราบเช่นกันนะ คือเอฟเฟกต์สแกนของภาคแรกนี่มันดูยากนะฮะ นี่ไง เนี่ยคือกดสแกนปั๊บมันก็อยู่แค่นี้แล้วก็หายไปเลยนะฮะ คือกราฟิกมันไม่ได้แบบยิ่งใหญ่อลังการเหมือนภาค2นะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ มีบังเกอร์อีกนะฮะ แสดงว่าฝั่งสีแดงนี้จะเล่นแนวตั้งรับก่อนนะฮะ ณ จุดนี้นะครับ มีการสร้าง medic ออกมาด้วยนะครับ ที่แปลว่าพยาบาลนะ เป็นแพทย์สนามนะครับ ซึ่งก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้เห็นนะฮะ ตรงนี้ U238 Shells อ๋อ เพิ่มระยะยิงของ Marine นะฮะ กำลัง research อยู่ที่ Academy นะ อยู่ไกลมากเลยตรงนี้ ตอนนี้ทำอะไรนะ สร้างอะไรครับ Supply โอเค ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ยังเจาะไม่ได้นะฮะ ต้องปั๊ม Hydra ออกมาสู้ก่อนนะครับ จังหวะนี้ สังเกตนะ ใครที่เคยเล่นภาค2แล้วใช้ skin Hydralisk Classic นะฮะ นี่แหละครับ คือตัวจริงของมันนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้าเป็น skin คลาสสิกนี่ก็คลาสสิกแบบคลาสสิกคลาสสิกนะฮะ นี่แบบนี้เลยนะ กราฟิกแบบคลาสสิกนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่อันนี้กราฟิก remaster นะครับ โอเค แต่ว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายไม่มีอัปเกรดเลยนะ ใช่ไหม Marine ก็ยังไม่ขึ้น โอเค แต่ว่ากองทัพขนาดนี้จะขึ้นได้ไหม เราก็ต้องมาดูกันนะฮะ แต่ว่าถ้ามี Hydra แล้วเนี่ยอาจจะมี Lurker ตามมาก็ได้นะฮะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินบุกมาแล้วนะครับ อย่างเดือดเลยนะฮะ ตรงนี้ Hydra เข้ามาสู้ไม่ไหวนะครับ สู้บังเกอร์ เจาะบังเกอร์ไม่ได้นะฮะ ยากนะครับ แล้วฝั่งสีแดงนี่คือเขาก็มีพยาบาลคอย heal ด้วยนะ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีน้ำเงินต้องถอยออกก่อนนะฮะ ณ จุดนี้ ยังเข้าไม่ได้นะครับ ยังเข้าไม่ได้ แล้วตรงนี้มันเป็นรูปอะไรวะเนี่ย <laughs> ช่างมัน ส่วนตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีแดง Infantry Weapon อัปเกรดเพิ่ม damage ให้กับทหารราบนะฮะ บวก1กำลังมานะครับ ตรงนี้อะไรวะเนี่ย Supply ใช่ไหม ทำไมมันกดคลิกยากจัง โดนแล้ว Supply Depot นะฮะ ตรงนี้ Overlord เซิร์ฟ Hatchery อ๋อ สีน้ำเงินลง base 3นะครับ ณ จุดนี้นะ ตรงนี้ Sunken Colony ก็เป็นสิ่งก่อสร้างที่อัปเกรดมาจาก Creep Colony นะฮะ จริงๆ ฝั่ง Zerg นี่ไม่ต้องขยาย creep เยอะก็ได้นะ ในเกมภาคแรกนะ มันเปลืองทรัพยากรนะครับผม เพราะว่า creep ในภาคแรกนี่มันไม่ได้มีเขาเรียกว่าไงโบนัสให้กับพวก unit ภาคพื้นดินอยู่แล้วนะ แค่เอาไว้สร้างฐานแค่นั้นเองนะ creep ตรงนี้มี Hydra เพิ่มเติมแล้วเขามี Evo ไหม Evo Chamber ไม่มีไม่เห็นเลยนะ จังหวะนี้ ไม่แน่ใจว่าจะสร้างหรือเปล่านะ แต่ว่าที่แน่ๆฝั่งสีแดงนี่ตอนนี้นี่กำลังชิลนะฮะกับการสร้างกองทัพนะครับ Factory มาแล้วนะฮะกด Siege Tank มาเลยนะครับผม จังหวะนี้ Siege Tank มาแล้วว่าไงฮะ Starport ก็กำลังตามมาด้วยนะมี Barracks เพิ่มเติมอีกนะStarport ผมชอบเขาเรียกว่าอะไรวะ artwork อ่ะการสร้างของภาคแรกเนี่ยคือมันจะเห็นเป็นเนี้ยเป็นสิ่งก่อสร้างแบบวางโครงไว้ก่อนนะก่อนที่มันจะเสร็จจริงนะส่วนภาค2นี่คือแทบไม่เห็นโครงนะครับคือสร้างไปเรื่อยๆแล้วอยู่ดีมันก็จะโผล่ขึ้นมาจากดินวืบเลยนะ แต่ก็เข้าใจแหละคิดว่าน่าจะเป็นเพราะอะไรครับเพื่อประหยัดเวลานะประหยัดทรัพยากรเครื่องประหยัดพื้นที่ในการเก็บข้อมูลนะประมาณนั้นแหละ แต่ภาคแรกมันทำได้ไงมันไม่ได้ใช้ข้อมูลเยอะอะไรขนาดนั้นแต่ว่าในยุคนั้นจริงๆมันก็เยอะอยู่แหละ ที่มาลง add-on เป็น Control Tower นะครับแสดงว่าน่าจะสร้าง Wraith นะฮะ ยาน Wraith ตรงนี้ Science Facility เหรอ จะขึ้น tier 3อย่างรวดเร็วเลยเหรอครับเนี่ย แสดงว่าอาจจะเล่น Science Vessel นะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็สแกนดูสแกนอะไรวะเนี่ย ในนี้เหรอฮะถ้าสแกน base หลักนี่ก็เจออยู่แค่นี้นะ ที่ตรงนี้อะไรนี่ Hatchery เพิ่มเติมอ้อใช่ อันนี้บอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูนะคือ Zerg ในภาคแรกเนี่ยไม่มี unit Queen ที่จะไว้ฉีดหนอนเพิ่มเติมนะซึ่ง ถ้าคุณต้องการหนอนเพิ่มเนี่ยคุณก็ต้องสร้าง Hatchery เพิ่มนะแค่นั้นเลยนะครับ และ Hatchery หนึ่งที่มันผลิตหนอนได้แค่3ตัวนะ นั่นแหละฮะ ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็มารุมมาตุ้มกันนะจุดนี้นะครับ Infantry Weapon ตอนนี้ขึ้นอ๋อบวก1ยังบวก1อยู่นะโอ้แล้ว Siege Tank อ๋อ Siege Tank ใช่ครับ Siege Tech นะฮะ Siege Tech อัปเกรด skill กลางป้อมให้กับ Siege Tank นะใช่ครับ Siege Tank ในเกมภาคแรกนี่คือต้องอัปเกรดนะต้อง Research นะจาก Machine Shop นะ โอเคแล้วตรงนี้ ว่าไงโอ้ Terran Dropship เอาขึ้นยานเลยนะฮะมี Marine 7แล้วก็ Medic อีก1นะฮะจะไป drop หรือเปล่าครับก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ Engineering Bay อยู่ตรงนี้ด้วยนะ มาสร้างไว้ไกลมากโอเคครับเลาะขอบ map มาเลยนะจังหวะนี้ จะลงตรงไหนไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็มีกองทัพหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะโอ้โหเล่นคล้ายๆภาค2เลยนะ มีการแบ่งกองทัพด้วยนะ แต่ว่ากองทัพเฝ้าบ้านว่าไงครับมีอะไรครับ Siege Tank 3คัน โอเคแต่ว่ายานลำนี้ค่อยๆกระดึบมาเจอ Overlord โอเคฝั่งสีน้ำเงินน่าจะเห็นแล้วแต่ไม่มีอะไรกันบ้านเลยครับมี Hydra อยู่แค่2ตัวโอ้โหแล้วต้องดึงฝูงนี้ลงมาช่วยได้ไหมครับได้ไหม ได้อยู่นะครับเข้ามาตรงนี้โอ้โหแล้วใน base หลักไม่มีอะไรเลย ครับจริงๆว่าโอ้โหจริงๆน่าจะปล่อยตรงนี้นะแล้วก็ยิง Hydralisk Den นะแต่ว่ามาปล่อยตรงนี้โอ้โหยากเลยครับจังหวะนี้ แล้วคุณเอาโดรนมายิงเรียบร้อยครับ มันก็ตายไปสิฮะลักษณะนี้ส่วนฝั่งนี้นะครับจะใส่กันไหมฮะกำลังจะใส่กันนะครับแล้วก็มีการดึง SCV มาซ่อม Siege Tank ด้วยนะฮะ โอ้โหเอามา heal ให้กับ Siege Tank นะฮะเพราะว่า Medic มัน heal ไม่ได้นะฮะ แต่ตรงนี้ว่าไงครับตัวเก็บแร่หายหมดเลยเอาแล้ว Hydra ไปไหนหมด Hydra ก็แตกตามไปนะฮะเนี่ยว้าว แล้วก็ตรงนี้ก็แตกเรียบร้อยครับผมตรงนี้โดนแซนด์วิช อย่างเดือดเลยนะฮะอย่างเดือด ฝั่งสีแดงแต่ว่าจะ ยันไหวไหมถ้าไม่ไหวเนี่ยอาจจะต้อง GG นะฮะดูทรงแล้ว โอ้โห ได้ไหมครับฝั่งสีน้ำเงินเป็นฝ่ายที่ GG แทนนะครับผมเรียบร้อยครับผมโอ้โหคุณlast option นะฮะไปแล้วนะครับผมฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ โอ้โหเจอขนาดนี้ขนาดทำแซนด์วิชนี่ยังไม่ไหวเลยนะฮะ ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับมีแต่ Hydra ล้วนๆเลยนะฮะแล้วไม่ขึ้นอัปเกรดด้วยแล้วตอนนี้คือ Marine ขึ้นอัปเกรดบวก1ไปแล้วอะ ก็เรียบร้อยสิครับลักษณะนี้ <laughs> โอเคครับชัยชนะได้ตกเป็นของคุณเทรโมโลฝั่งสีแดงนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ